สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC หมดทุกคนทุกท่านเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้มื้อนี้เฮาสิน้องสาวบอกว่าแกงแบบเลยแน่เสิร์ฟเลยแน่ขั้นตอนทำอิฐเฮาต้องตำข้าวเบอร์ไว้ก่อนเนาะทางพี่ เบิ่งทางพี่กำลังนึ่งข้าวทางพี่เนาะ นึ่งข้าวร้อนๆนะมาทางพี่ นึ่งข้าวร้อนๆแล้วก็แกงหน่อไม้ มาเบิ่งกันนี่ อันนี้เสิร์ฟเพิ่นเลยแน่ได้นะ
เสิร์ฟมะเพ็ดกับ ข้าวเบอร์
มะเพ็ดห้าวแล้วก็ข้าวเบอร์เนาะเพราะว่าไม่มีมะเพ็ดดิบทุกคน เห็นอยู่ป่ะ มาแล้วเราตำข้าวเบอร์ก่อนทุกคน ยืดก่อนก็ได้ พอเบอร์สำเร็จแล้วตอนนี้เนาะหมุนคักปันยังแหล่แล้วเนาะมีแต่มาเบิ่งตอนเขาอีร้อยสีเลอะเฮ็ดแล้วก็ล้างอันน่ะยานางแม่นเพิ่นนี่แหละ
เชื่อ
ทำไมนี่20,000เป็นหน่อ3หน่อ25แห่งเต็กกว่านี่แหละ3หน่อ25ก็มีหัวสีแนวเลย อันนี้20,000ทุกคนเลยนี่ อ่ะตัวเลอะตัวนี้เอาแล้วก็ไปล้าง ตัวอีร้อยตัดอันนี้ นี่ตัดซอยเลยอีร้อยเอ้ย ตีนเฮ็ดกระตุ้นนี่ร้อยกำลังตัดเฮ็ดกระตุ้นอยู่สบายดีแล้ววะนี่เอาอีร้อยสบายดีก่อน
สวัสดีพญาเนี่ย
เออ น้องลิเอาลิสบายดีแน่ สวัสดี FC แน่
สวัสดีพี่น้องวันนี้มาเบิ่งนำกันเด้อ
เออ
สิแกงหน่อไม้ได้นี่
สันมักกะลอกนำบ่
ตันมักกะลอกนำอะไร
เออ อันนี้คือเพิ่นเลออันนั้นอ๋ออันนี้ฮูดเอารถนี่ฮะเอาแต่กกมัน มีหัวสิปูเป็นบ่เพราะเอาปูตอนก่อน
เออเอาอันนั้นมาเสิร์ฟ
คันสาม
ผสม
ตั้งตกเด้อคันสามมาซื้อแล้ว เฮ็ดอันนี้ก็อีร้อยว่ามันแก่แล้วเขามาแช่น้ำว่าซั่นอันนี้ก็มีรู้จักและเห็นมันเปะก็เลยเอา เยอะได้ทุกคนเฮ็ดกระตุ้นเสื้อกับแกงหน่อไม้
มีเสื้อหนึ่ง
นี่ อันนี้ฮะ 10,000
เสื้อมันนี่บ่
หมดแล้วแหละ ซอยบัดนี้ซอยมัน ปาด นี่
จะเอาว่าเอาเอง
แม่น
ก็ เอาคือสีก็มี
เอาย่องยานางก่อนบัดนี้อย่ากินได้ อย่ากินดิบได้ เอาเพนเลยแน่เซอร์ มีแต่เฮ็ดนี่บ่
อันนี้คือนาง
พักเด้ไปหาเอาพักเด้อโต มือพักเพนเลยนี่กินกับอันนี้
ย่องนี่เหรอบิดก่อน ก่อนเออเออ อืม
ล้างแล้วเราว่ามือก็ได้
ล่างแหละ
นี่นี่
อย่าว่ามือมีล้าง
อีกอันนั้นก็เฮ็ดนั่นนี่คือยองเชิญ
ดาวจอบมา
มันสิเคลียร์อยู่บ่น้ำลายได้เลย
เนี่ย เอาเสื้ออีกหาหน่อยดิ
คือพอขยงนี่นะเขาจะเอาเลย
มันมีแต่ผักกะแยงตัวผู้ตัวแม่อันไม่มี
อันนี้ไม่ได้แม่นภาษาแม่คือแบบที่
ของ เสื้อแบบนี้
ซอยข้าว ข้าวฮ้อนๆ กินกับแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ มาติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเฮาเอ้ย ล้างหน่อไม้ ก่อนที่จะเอามาแกง มื้อนี้ลมแฮงๆทุกคนเลย หน่อไม้กับข้าวต้มจืดแล้วนั่นแหละ
ตั้งน้ำใส่หม้อนี่
เอาขั้นตอนนี้แม่นสิได้ เอาน้ำยานางเสิร์ฟหน่อไม้ เพื่อเลยเคยเฮ็ดสูตรเลยเนี่ยก็แนะนำใต้คอมเมนต์เด้อทุกคนเด้อ เนาะ บอกกันแน่เอามาเบิ่งเคยๆเลย มากระลายหนึ่งเนาะ น้ำยานางทุกคนนี่
ไม่ได้ใช้บ่เนี่ย เขาเบื่อ
ใส่ข้าวเบื่อน้ำบ่ เสื้อนี่น้ำบ่
อืม
ขลนขลนโคเลโคเล นี่คือแกงนี่คือเด้อทุกคนนี่ มาเห็นน้ำมีร้อยก่อน และจึงไปหาลักแกงแถวป่าแถวดงพุ่นเลยเฮา วิตา อันนี้แม่นขลนให้มันแตกก่อนบ่
อืม
แล้วก็เอาเสื้อนำกันเลยบ่แล้วก็จังค้างเฮือนบ่
อืม
ตำก็ได้บ่ลิ ฮะ บ่ดีเด้มัน
ดำเลย
มันดีเฮเอาหมดเลย
เอดิตเอ็ดนี่มันแมนอยู่บ่เขาเบื่อนี่ มันคืออันนั้น
กินเป็นอยู่บ่
เออเฮ็ดกินเป็นอยู่บ่เบิ่งคือสิเฮ็ดกินเป็นเนาะ
เอาตำข้าวเบอร์ ตำไปแล้วซะ แล้วนี่นะว่า
ใส่หนามตามกระเบื่อ มัน
แล้วว่าตำข้าวเบอร์ตำข้าวเบอร์เนาะ ตำแล้วเลยนี่เลยบัดนี้
เราชะนี้
อันนี้
เออ
อ๋อ
แล้วก็ใส่น้ำ
ล้างโคกมันบ่
ตักใส่น้ำในนี้
ตักใส่น้ำอ๋อ
เออ
ขลนบ่
โอ้ยมันบ่มีมันบ่ได้กะโอ้ยอยากหล่น
เอาแล้วบัดนี้เนาะ ขลนขลน โอ้โห นี่ ไฟลอยมา
มันมีตอนน้ำไหมเนาะมีแต่น้ำ
บ่มีเออ เลยเบิ่งแน่นี่ โอ้ยไฟไหม้หมด <laughs> ตายเรื่องนี้ มันสิรอดอยู่บ่ มาได้ ไปร้อยเสื้อก่อนประเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราสิเอาแป้งโนเอานี่เสื้อ
ใส่อีกบ่งนึง
เหนียวเค็มแล้วได้
มีเข็มแล้วนะปลาแดก
เข้มก็เข้มนั่น
มันกินขี้จะเค็มเค็ม เค็มมันก็มีแซ่บแล้วเนาะทุกคนเนาะ แกงหน่อไม้เค็มปะตักลงวัดมันก็มีจะคือแหล้ว <laughs> กระดูกหมูได้เสิร์ฟเลยบ่ กระดูกหมูหนึ่ง เสิร์ฟกระดูกหมูสี่อันทุกคน อีร้อยอันนั้นเด็กเป็นหมูเสิร์ฟเลยบ่ มาเสิร์ฟแป้งโน่บ่นี่ เพราะว่านี่ นะ แป้งโน่ก่อน เสิร์ฟไปอีก
หมดแล้ววะ
แป้งโน่ปลาแดะเสิร์ฟแล้วทุกคน พอ กินเพื่อนี่ฮะ
ว่าคอยบอกจะว่าคอยบอก
กินงานกับลูก
ว่าไปทำมีว่ะ ว่ากับชีสว่ากับลาบ ไปทำมีว่ากับลาบ
เดี๋ยวว่าช่างบอกขอ
เออ
ขอจะกิน
ทางนี้กับบ้านเขาคนกันจน หายใจนำก็มีหลานจับไปเลยเนอะ
หน่อไม้ก็ได้หน่อไม้หันในเดียวนึงเลยมีแต่
แล้วก็ไปดมนั่นเลยเนี่ยว่า
<laughs> น้ำยานางเสือลายน้ำยานางจุนเหนียวเห็นบ่
ไล่ดมไว้แผงไฟแผงเนี่ยดมแหลนมันก็แหลนนะมี มันเห็นไฟอ่อย ไฟอ่อย ไฟอ่อย
แกงอะบัง
รถแล่นแว่นอย่าลงพอกันเลย
เด้อ
โอ้ยพอกันเลยทางท้องที่
แกงหน่อไม้เสือเห็ด
เสื้อเกมมาใหม่
ใส่น้ำละ
นุ่น มาปะ เงิน
เขากินหอมๆเลยทุกคน นี่เหนียวๆคักๆ
เที่ยวค่ะอีเนาะ คือแสบแกงหน่อไม้เถื่อยืดมันนะ
เบิ่งนี่ แกงเลย
น้ำกะจงลงอะไรกะถึงจางหวาน
เราเฮ้อเลย เข้ามาพริกเข้ามา มีได้เอาเพื่อนมาเหลาเข้ามาเสียวก็เฮ้อจะกลับเฮ้อ เฮ้ยมากิน
เพชรนั่น
ฮัลโหลเลย
จังมาเสิร์นะ
มาพริกอันนี้
อยากสิกัด
พริกน้อย
เรื่องเพชรเลย
ใช้หน่อย อ้อมทาง
แล้วมันเห็นสุดๆเลย
เออ
มาตักฮ้อนๆนี่ ว่าโอ้เหนียว สั่งอีร้อยว่าเอาข้าวเบอร์หลายๆ
ตักเอาหมดแล้วเอาเธอจะยืดหน่อยหนึ่ง หรือว่าไอ้ยิบกินข้าววะ
ถ้วยเดียวนะ
ที่เดียวนะ
พี่โท
แต่เอาถ้วยแจกมาเสิร์ฟไหม
สดนำกัน มาเพชรมาเพชร ขาดไม่ได้นี่ มันมาเพชร มาไปกินข้าวนำกันพี่น้องมาเนี่ย งามขนาดไป
มีข้าว
หยุดเลยบ่
มาเด้อ
อย่างเอาเกลือมาลึนี่ อีร้อยเป็นคนปรุง
เจอจะมาประเดี๋ยว
เอาไปย่ามันเค็ม
เอามันแดงมัน
อีร้อยปัจจัยมันจาง
จ้ะ
เก่าก็พอดี
ก็เลยต้อง พอดีป่ะ
ปลาคอยหันเลยๆ
มันเกินหน่อยหนึ่ง
เป็นเสื้อลายแล้วมันคืนได้
นะ
เจอหน่อยหนึ่งพอพอ
แล้วละ กินแล้วกับ
เออไปเลย
เฮ็ดกินเพื่อปรุง
ฮ้อนเลย
อันนี้ฮอน
ฮ้อนทำไม
ฮอนกับเป้าที่ ผักขะ
แซ่บเนาะ
เหนียวเหนียวเหนียวตุยๆเลย
ไปตาม
เอากินก้อนสนะ แกงหน่อไม้สามัคคีกันพี่น้องเลย
ทางฮ้อนนะ
ลองสูตรลองดูปะนั้นหักปะยัง
ขนาด
ไม่มีแต่พักแว่นเนาะ
อืม
หน่อไม้กับหายากเนี่ย ซื้ออันเท่าไหร่ก็สองกล่อง
เอาเรื่องทางก่อน
20,000
เขาจักแล้ว
ทำถ้วยนี่แหละกล่องหนึ่งครับ หน่อไม้อึดหรือวะหน่อไม้ไฟบ้านน่ะนี่จ้ะ
เออ
ไม่หวาน
ไปบ้านแล้ว
มามามา
อยู่นะอยู่ต่างลงน้ำไม่เท่าโตนะ หน่อไม้กำลังพ่น หมดแล้วแล้วโทรหมักหนัง
นั่นบอก
ทำน้ำไม้ข้าวในนี้กินก็แซ่บหนูบ่คืออันนั้น
เซอร์น้ำเตะแต่ประแดะนะครับ
มีแต่เสิร์ฟไปได้
แซ่บ
ไม่เซอร์แต่ไม่เซอร์เกลือเซอร์แต่ประแดะมันก็นั่นนะ
เพราะขนาดกินจางๆครับนี่กับพอดี เห็ดกระตุน
ก็ไม่ได้
ฮะ
ไม่จากน้ำให้กระปุนบ่
มันบอก
เอาจากปลาจาง
เป็นปลาจาง เป็นวัดแน่ก่อนแบบนี้
อย่างแต่ว่าสมมติหมู
ตามนะ
อืม
ไปตามอยู่บ้านนั่นนี่ บ้าน ไปออกไซ ตำแล้วก็พัด
ไม่เท่าอันนั้นก็ยังแข็งแห้งเนาะไม่เท่าปะกง
ให้โปะไปทำ
ไม่เท่าปะกงมัน
ไปตำซอย
มื้อเช้านี้
อีดองนี้บ้าสิไปตำ
เราเห็น อยู่ในป่าวิกประมาณหนึ่งสายเลย หนังบุป่าวิกเลยเลย
ค่ะ
ขึ้นแต่น้องนำโคตรล่าง
ค่ะ
หมดเลยค่ะเบิ่ง มันกลับไป
อืมแต่หมดอย่างนี้
แบบ อม
มันไม่เท่านั้นมันแข็งแข็งเฉย
อืม
ไม่เท่าอันนั้นกับพอเท่านั้นก็จะเป็นเออ
โอ้ย ไม่เท่าไม่เป็นเอื้อย
เผา
เออ
มีมาเข้าไปได้
เขาไม่ได้หลอกเปิด
อืม
เอามาเลยว่ะ
อืม
มันจะหุกน้ำมันซื้อ
แถวนี้เขาบ่คือหรอกเนาะ ยานบ่ทันกินบ่ทันอยู่มาเมา
เสื้อกับแบบมีแก้เลยนะ
อืม
ได้เสื้อดอนใหม่
แซ่บขนาด
ได้เจอดอนนะ บ๊ายบาย
แซ่บคักขนาดทุกคนเลย หมด น้ำยานางเคี้ยวห้อยๆเลยแหละ
หมดคนนั้นเชียว
เอาคลิปนี้ก็สีซ้ำนี่แหละทุกคนเลยพบเจอที่ฮับสมเบิงวิดีโอนี้คลิปหน้าจึงพ้อกันเมื่อคลิปนี้ก็กินแกงหน่อไม้สามัคคีกัน
เอา
แซ่บ
ป้าเอา
หมดมันไปเลย
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายๆ